ส่วนวาทะประจำปีเนี่ยนะวาทะแห่งปีวาทะแห่งนี้ทำให้สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งปฐพี
ค่ะ
นะฮะนั่นก็คือนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
อืม
นะครับวาทะคำว่านะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้โหนะบางคนถึงกับดิ้นแทบเป็นแทบตายเจอคำว่านะจ๊ะเข้าไป
ใช่ ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยนะฮะ
เออได้ยินปุ๊บนี่คือแบบว่าต้องมาออกมาเป็นวาทกรรมกันมากมายอะไรอย่างนี้นะคะอ่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าเรื่องของการตั้งฉายาต่างๆเนี่ยคุณแรมโบ้เสกสกล
อืม
อัตถาวงศ์เนี่ยก็ออกมาพูดบอกว่าคือที่ทางด้านของโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ว่าฉายาเนี้ยมันสะท้อนการทำงานของรัฐบาลจริงๆคุณแรมโบ้ก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสื่อมวลชนประจำทำเนียบทุกปีอยู่แล้วสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยก็มีการตั้งฉายาเหมือนกันแล้วการที่ตั้งฉายาให้พลเอกประยุทธ์ว่าชำรุดยุดโทรมเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยมันมีความชำรุดมากมายนายกทำงานตลอดแก้ไขปัญหาตลอดคิดถึงแต่ชาติบ้านเมืองแน่นอนค่ะสุขภาพมันก็เป็นไปตามวัยแต่ว่ายังแข็งแรงทุกอย่างทั้งกายทั้งใจแล้วไม่ใช่แค่นั้นรับบทหนักหลายเรื่องทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของการเมืองก็ถูกโจมตีรอบด้านนะคะก็ขอบคุณสื่อมวลชนที่ตั้งฉายานี้ให้กับท่านนายกแล้วก็รวมไปถึงรัฐบาลแต่ก็แน่นอนว่าณวันนี้เองเนี่ยเรื่องของการเมืองในประเทศไทยกลุ่มการเมืองต้องการเอาชนะกันทางการเมืองจนลืมประชาชนลืมประเทศทำให้ประเทศเสียหายแต่ว่าสิ่งที่นายกเนี่ยนะคะทำเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยหลายอย่างก็คลี่คลายทั้งวิกฤตต่างๆเรื่องของความมั่นคงสุขภาพวิกฤตเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งเรื่องของอาการลงทุนการท่องเที่ยวเองก็ตามคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เกิดในประเทศไทยนะคะในต่างประเทศเองก็เป็นเหมือนกันแต่ว่ากลุ่มการเมืองต่างๆเนี่ยทำทุกอย่างเลยให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ่ายค้านมุ่งโจมตีรัฐบาลหรือแม้กระทั่งเนี่ยเรื่องของการที่ท่านนายกออกมาดูแลพี่น้องประชาชนก็มองเป็นเรื่องแบบอื่นไปแล้วบอกว่าไม่ใช่แค่นี้คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ควรที่จะใช้โอกาสนี้นำฉายาที่สื่อตั้งรัฐบาลหรือว่านายกมาโจมตีหรือว่าเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะว่าย้อนกลับไปสมัยยิ่งลักษณ์เป็นนายกสื่อก็ตั้งตั้งฉายาเหมือนกันตอนนั้นตั้งว่าพี่คนแรกเพราะ
พี่คนแรกนั่นคือรัฐบาลรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาตั้งว่าพี่คนแรก
ค่ะ อืม พี่คนแรก
คือเพราะอะไรตั้งฉายานี้รู้ไหม
ก็เอะอะไรก็พี่ใช่ไหมคะเพื่อพี่เขา
พี่พี่ก็คือนายทักษิณไง
อ่า
นะส่วนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะฉายาเขาคือปูกันเชียง
ค่ะ
ปูกันเชียงก็เดินเซไปเซมาแล้วก็สื่อถามเรื่องอะไรก็เขาเรียกว่าตีกันเชียงหนี
อืม ค่ะ
นะฮะ
แวบตลอด
แวบตลอด
อ่า
นะฮะ
นี่แหละค่ะก็ไม่ใช่แค่การตั้งเฉพาะแค่แบบรัฐบาลนี้เท่านั้น
เขาตั้งมากันมาทุกรัฐบาลแหละนะฮะ
อืม
ในขณะที่คุณสุชาตินะฮะคุณสุชาติชมอะไรนะ
<laughs> คุณชมเก่ง
ชมชมเก่ง
ชมเก่งแล้วตอนนี้
อ่าคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน